สวัสดีครับท่านผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างครับได้กลับมารู้สึกตัวรู้ลมหายใจฟังธรรมะดีๆกันบ้างหรือเปล่าครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้มันจะกลับมาหาตัวเราเอง ท่านผู้ฟังครับในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยเราทุกคนต่างก็ต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแย่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ราบรื่นเอาซะเลย หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในครอบครัวของเราเองที่มันทำให้เราหงุดหงิดใจเหลือเกินดังนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับในการที่เราจะสามารถมองโลกในแง่บวกได้มันจะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้อย่างเข้มแข็งและมีสติมีความสุขมากขึ้นนะครับ การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าเราต้องหลอกตัวเองว่าทุกอย่างดีไปหมดนะครับหรือพยายามมองโลกให้เป็นสีชมพูอยู่ตลอดเวลาเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับบางวันโลกมันก็เทาๆหน่อยแถมฝนยังตกในใจแบบไม่มีพยากรณ์อากาศอีกต่างหากแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังพกแว่นกันแดดทางใจเอาไว้เผื่อว่าวันไหนเจอแสงสว่างจริงๆเราจะไม่พลาดมันไปการคิดบวกก็เช่นกันครับการคิดบวกไม่ใช่การมองข้ามปัญหาแต่คือการพยายามมองหาโอกาสและสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์แล้วใช้สิ่งเหล่านั้นให้เป็นพลังผลักดันให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าเหมือนกับนักกีฬาที่แม้จะแพ้ในสนามแต่ก็ไม่ปล่อยให้ความผิดหวังจบเกมเขาเลือกที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นและนำมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในวันถัดไป ดังคำกล่าวที่ว่าถึงแม้จะพบเจอเรื่องร้ายๆทุกวันแต่หัวใจที่ดีก็ยังสามารถมองเห็นแสงสว่างในความมืดมิดได้เสมอ หลักการนี้จริงๆแล้วมันสอดคล้องกับอริยสัจสี่ในพระพุทธศาสนาที่สอนให้เราเข้าใจความทุกข์มากกว่าแค่รู้สึกทุกข์อริยสัจสี่คือเส้นทางเปิดตาเปิดใจให้เรามองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง เริ่มจากทุกข์การยอมรับว่าชีวิตนี้ไม่มีใครหนีพ้นความเจ็บปวดสมุทัยการเข้าใจเหตุแห่งทุกข์ว่ามาจากความยึดมั่นถือมั่นนิโรธการดับทุกข์ที่เกิดขึ้นได้จริงเมื่อเราหยุดเติมเชื้อไฟแห่งความยึดมั่นถือมั่นและมรรคหนทางปฏิบัติเพื่อไปสู่ความดับทุกข์ซึ่งก็คือทางสายกลางนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังรู้ไหมว่าอะไรทำให้เราทุกข์มันก็คือความคิดของเรานี่แหละครับจงระวังมันไว้ให้ดีนะครับบางทีแค่เรานั่งคิดอยู่คนเดียวความคิดก็พาเราลงลึกเหมือนน้ำที่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำตอนแรกก็คิดดีแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าความคิดนั่นแหละพาเราดิ่งลงไปเรื่อยๆไหลลงไหลลงรู้ตัวอีกทีก็เหมือนหัวจะไม่โผล่พ้นน้ำแล้วครับ นั่นแหละครับ อย่าหลงไปติดกับดักความคิดของเรานะครับ เพราะมันจะทำให้เราทุกข์ปางตาย หลายคนอาจสงสัยว่า เราจะนำหลักคำสอนเหล่านี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร ความจริงมันง่ายกว่าที่เราคิด แค่เริ่มจากการฝึกสติ รู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไร และรู้สึกอย่างไร เหมือนกับตอนที่เราขับรถ ถ้าเรามีสติ เราก็จะรู้ว่ารถกำลังวิ่งไปทางไหน มีรถคันอื่นอยู่รอบข้างไหม แล้วเราควรจะชะลอ หยุด หรือเร่งเมื่อไหร่ พอเรามีสติ เราจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น ไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความเศร้า ความกลัว มาครอบงำจิตใจของเรา เหมือนที่เหล่าจื้อเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่รู้จักตัวเอง ย่อมไม่หลงทาง แม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย นอกจากนี้ การทำสมาธิก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เรามีสติและจิตใจสงบ การทำสมาธิสามารถปรับปรุงคุณภาพความคิดและอารมณ์ได้ คนที่ทำสมาธิเป็นประจำจะสามารถจัดการกับความคิดวิตกกังวลได้ดีกว่าคนทั่วไปนะครับ พวกเขามักจะรู้วิธีเปลี่ยนความวิตกกังวลให้กลายเป็นพลังงาน แทนที่จะมองว่าเป็นอุปสรรค โอปราห์วินฟรีเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของผู้ที่ใช้ความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียน เธอผ่านประสบการณ์ชีวิตที่ยากลำบากตั้งแต่เด็ก รวมถึงความล้มเหลวในการเริ่มต้นอาชีพ และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่แทนที่จะจมอยู่กับความเจ็บปวด เธอเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน นำพาประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นพลัง ขับเคลื่อนให้เธอเข้าใจชีวิตผู้คนอย่างลึกซึ้ง และสร้างสรรค์รายการทอล์กโชว์ที่เข้าถึงใจมหาชน จนกลายเป็นสื่อมวลชนที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก นอกจากนี้โอปราห์ยังเป็นผู้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการทำสมาธิและการฝึกสติ เธอมักจะเปิดเผยเสมอว่าการฝึกฝนเหล่านี้ช่วยให้เธอมีจิตใจสงบ และสามารถจัดการกับความกดดันอันมหาศาลจากการเป็นบุคคลสาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพ เธอใช้การทำสมาธิเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนความวิตกกังวลให้กลายเป็นพลังงานเชิงบวก ช่วยให้เธอมีสติในการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ และมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมต่อไป ประสบการณ์ของโอปราห์ตอกย้ำว่าการมีสติและเรียนรู้จากอดีตสามารถเป็นกุญแจสำคัญสู่การเติบโตและความสำเร็จในชีวิตได้จริง ดังคำกล่าวของเธอที่ว่าการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลคือการที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองได้เพียงแค่เปลี่ยนทัศนคติ การคิดบวกยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอีกนะครับ เมื่อเรามองโลกในแง่ดี เราก็จะมองเห็นข้อดีของคนอื่น และเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคลได้ สิ่งนี้จะช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความสามัคคีในสังคม เหมือนกับการทำงานเป็นทีม ที่ทุกคนต่างมีจุดแข็ง และจุดอ่อนแตกต่างกัน แต่เมื่อรวมกันแล้วก็จะสามารถสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตประจำวันของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทาย หรือน้องๆวัยเรียนที่กำลังทุ่มเทให้กับการศึกษา การคิดบวกถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ช่วยนำทางให้เราก้าวสู่อุปสรรคต่างๆได้ เมื่อเรามีความคิดบวก เราจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนรู้และทำงาน เมื่อมีความอดทนต่อความยากลำบาก และที่สำคัญที่สุดคือ มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญที่จะช่วยให้เราเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างมีความสุข และท้ายที่สุดก็จะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต พัฒนาฝีมือให้เก่งขึ้นได้ไม่รู้จบ ลองมาดูตัวอย่างของผู้ที่ใช้พลังแห่งความคิดบวก และความมุ่งมั่นในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย อย่าง J.K. Rowling ผู้สร้างสรรค์โลกแห่งเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์ เธอต้องเผชิญชีวิตที่ยากลำบากอย่างแสนสาหัส ทั้งการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ตกงาน และใช้ชีวิตอย่างขัดสน รวมถึงการถูกปฏิเสธต้นฉบับหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์จากสำนักพิมพ์ต่างๆถึง 12 แห่ง แต่โรลลิงไม่เคยปล่อยให้ความผิดหวังหรือความยากลำบากเหล่านั้นมาบั่นทอนกำลังใจของเธอเลย ตรงกันข้าม เธอกลับนำประสบการณ์อันเจ็บปวดมาเป็นแรงผลักดันให้เธอทุ่มเทกับการเขียนและเชื่อมั่นในเรื่องราวของเธอต่อไป สิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดนั่นเอง ที่เธอได้ใช้ความคิดและความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ ในการสร้างสรรค์โลกแห่งจินตนาการอันยิ่งใหญ่ จนในที่สุดก็ได้พบสำนักพิมพ์ที่เห็นคุณค่าในผลงานของเธอ และเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่องราวของโรลลิงเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคใดๆในชีวิต หากเรามีความคิดบวก มีความอดทน และมีความเชื่อมั่นในเป้าหมายของเรา เราก็สามารถเปลี่ยนทุกความท้าทาย เป็นบันไดสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังที่เธอกล่าวไว้ว่า ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การใช้ชีวิตโดยไม่ล้มเหลวนั้นหมายความว่า คุณไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับแน่นอนครับการคิดบวกไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ มันต้องอาศัยการฝึกฝนและความอดทน เช่นเดียวกับการปลูกต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาและพยายามในการดูแลรดน้ำพรวนดินกว่าที่มันจะเติบโตแข็งแรงและออกดอกออกผลให้เราได้ชื่นชม แต่ถ้าเรามีความตั้งใจจริงเราก็สามารถทำได้ เริ่มต้นง่ายๆเลยครับด้วยการมองหาสิ่งดีๆในชีวิตประจำวันเรานี่แหละครับขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามีมองกระจกและยิ้มให้ตัวเองบ้างก็ได้และให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ เมื่อเราฝึกฝนความคิดบวกเราจะสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีสติมองหาแง่มุมที่ดีในทุกสถานการณ์และใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นพลังในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพชีวิตคือการเดินทางไม่ใช่จุดหมายปลายทางจงมีความสุขกับทุกย่างก้าวที่เราเดินไปและเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความผิดพลาดเมื่อเรามีความคิดบวกและสติเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้เหมือนกับการเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์งานศิลปะอันงดงามเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและความสุขให้กับผู้คนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญและจงรับรู้ไว้เถิดว่า คุณมีอำนาจเหนือจิตใจของคุณ ไม่ใช่เหนือเหตุการณ์ภายนอกจงตระหนักถึงสิ่งนี้แล้วคุณจะพบกับความเข้มแข็ง เรียนรู้ที่จะอยู่เรียนรู้ที่จะตายสวัสดี